ครับก็ยินดีต้อนรับกันทุกท่านเลยนะครับสำหรับกิจกรรม KM Day ครั้งที่สี่นะครับสร้างเครือข่ายร่วมเรียนรู้สู่การดูแลแบบองค์รวมนะครับนี่คือคอนเซ็ปต์ของเราสำหรับปีนี้นะครับในวันนี้นะครับอีกสักครู่ก็จะเป็นพิธีเปิดนะครับ KM Day ครั้งที่สี่นะครับโดยท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลทุ่งสงนะครับเสร็จเรียบร้อยครับก็จะมีการแสดงเปิดงานหนึ่งชุดนะครับเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นเวทีเสวนานะครับก็จะได้พบกับครูเชาเขาทะลุนะครับซึ่งก็จะได้มาสร้างสีสันในงานให้เราด้วยนะครับนอกเหนือจากนั้นครับวันนี้สี่เรื่องครับที่จะได้
มีมหกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เป็นประจำทุกปี เพื่อเป็นการสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ให้กับเจ้าหน้าที่ ของโรงพยาบาลทุ่งสงและเครือข่ายบริการสุขภาพ และเพื่อความสอดคล้อง กับการพัฒนาคุณภาพ การบริการตามมาตรฐานต่างๆโดยมีวัตถุประสงค์ หนึ่งเพื่อสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ในเครือข่าย บริการสุขภาพโรงพยาบาลทุ่งสง สอง เพื่อให้มี เวทีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การพัฒนาคุณภาพระหว่างบุคลากร หน่วยงานและชุมชนในเครือข่ายบริการสุขภาพโรงพยาบาลทุ่งสง สาม เพื่อเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้กับบุคลากร ทีมหน่วยงาน ที่ส่งผลงานเข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และได้สร้างสรรค์ผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ เกิดประโยชน์ต่อผู้รับบริการ และสร้างชื่อเสียงให้กับองค์กร
ส่วนราชการ มีหน้าที่พัฒนาความรู้ในส่วนราชการ เพื่อให้มีลักษณะเป็นองค์กรแห่งการเรียนเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ โดยที่สำนักงานกพร ได้กำหนดให้ทุกส่วนราชการดำเนินการเรื่อง KM และ แอล โอ หรือ Learning Organization ตามที่ระบุไว้ในคำรับรองการปฏิบัติราชการ โรงพยาบาลทุ่งสง จึงได้กำหนดวิสัยทัศน์ไว้ว่า จะเป็นผู้นำนวัตกรรม การจัดบริการสุขภาพแบบองค์รวม และที่ผ่านมา โรงพยาบาลทุ่งสง ได้นำเครื่องมือการบริหารต่างๆและการจัดการความรู้ มาใช้เพื่อให้บุคลากรมีความรู้ประสบการณ์ และสร้างสรรค์ผลงานที่เป็นประโยชน์ต่อองค์กร การแลกเปลี่ยนเรียนรู้เป็นขั้นตอนสำคัญขั้นตอนหนึ่ง ของการจัดการความรู้ เครือข่ายบริการสุขภาพโรงพยาบาลทุ่งสง จึงได้จัดให้มีเวทีในการนำเสนอผลงานและนวัตกรรม ครั้งที่สี่ ทั้งนี้ เพื่อที่จะได้นำประสบการณ์ จากการทำงานและการประยุกต์ใช้ความรู้ มาแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน ผมจึงขอให้มหกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ครั้งที่สี่นี้ สำเร็จลุล่วงและเกิดประโยชน์ต่อทุกท่าน และเครือข่ายบริการสุขภาพของเรา วันนี้ถึงเวลาสมควรแล้ว
Everything will be just as wonderful. Now I belong to you. From this day until forever. Just love me tenderly, and I'll give to you every part of me. Oh, don't ever make me cry.
ก็เดี๋ยวนี้ครับมีเยอะครับทุ่งสงของเรานะครับ ครับป สี่ ใช่ไหมครับ ครับน้องน้องหญิงครับบัลเล่ชุดบัลเล่
ผมทำรายการโทรทัศน์ตามรอยใต้ ทุกวันครับเดินทางทุกวันบางวันไปทั้งหกอำเภอ นะ เดินทางทั้งวันนี่วันหนึ่งนะครับเขาแจ้งเรื่องการบริจาคโลหิต เชื่อไหมครับบ้านคุณเชา ลุ่มน้ำปากพนัง ไปกันเป็นขบวนรับบริจาคโลหิตต้องบังคับนะ ต้องบังคับเลยนะครับผู้ใหญ่จัดการมาเลยสองคน อบตจัดการมาเลยสองคน คือหาคนบริจาคยาก เออผมมาที่ทุ่งสงชื่นชมเลยที่ในตลาดนะครับเป็นร้อยเลยนะ วันนั้นถ่ายรายการทีวีประมาณ สิบเอ็ด สี่สิบห้า มีผู้อำนวยการอยู่ท่านหนึ่งอยู่ที่โรงเรียนชมาย อยู่สูงสูงหล่อๆจำชื่อไม่ได้ บอกน้องครูชาวช่วยพี่หน่อยผมทำไมครับพี่น้องจะบอกหมอพี่ขออีกสักคนหนึ่ง โอ้นะครับต้องยอมรับว่าทุ่งสงนี้จิตใจประเสริฐมากขอมือสักครั้งได้ไหมครับนี่เลยขออายัดนินทาซะเลยนะครับพูดถึงว่าสนุกสนานไหมครับในการมีส่วนร่วม โรงพยาบาลเราเป็นทีวีต่างๆนะครับ
ครับก็ ในในอำเภอทุ่งสงเราจริงๆที่พี่น้องประชาชน ให้ความร่วมมือแล้วก็ในเรื่องของกิจกรรมทางด้านสุขภาพที่พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมในแทบทุกระดับเลยนะครับ
ครับ
นะไม่ว่าจะเป็น ในองค์กรที่เป็นองค์กรส่วนท้องถิ่นอบตทั้งหลายเนี่ยนะครับให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแล้วก็ลงไปถึงระดับอสมนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับนะทุกครั้งที่เรามีกิจกรรมทางด้านสุขภาพก็ได้รับความร่วมมือแล้วก็มีส่วนร่วมจากพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ครับนั่นก็คือ บรรยากาศของความร่วมมือของในอำเภอทุ่งสงเรานะค
ครับ ถ้าถ้าถ้าถามน้องมูเชาในฐานะเป็นสื่อนะครับผมถือว่าที่อำเภอทุ่งสงมีความพร้อมสูงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หนึ่ง ความพร้อมของพี่น้องประชาชน เรื่องเศรษฐกิจมีผลไหมครับ
ก็ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งนะครับเศรษฐกิจก็ของอำเภอทุ่งสงเราก็ส่วนใหญ่ก็ เป็นเศรษฐกิจที่เกี่ยวเนื่องจาก ยางพาราแล้วก็เรื่องของการค้าต่างๆนะครับซึ่ง ที่ผ่านมาถึงแม้ว่าอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างนะครับแต่ว่าก็กระทบกับพี่น้องประชาชนไม่มากนักนะครับ
ครับ แสดงว่าวันนี้อยู่ทุ่งสงสบายใจ ไม่ไม่ย้ายอยู่ปากมะนาวบ้านผมนะครับ ไม่ไปนะครับอยู่ที่นี่ดีกว่านะครับก็เรียกว่าที่เมืองทุ่งสงตอนนี้มีข่าวดีหลายข่าวนะครับมีข่าวดีเยอะที่ทุ่งสงเพราะว่าตอนนี้ทางจังหวัดนะครับนครทั้งส่วนจังหวัดทั้งภาคองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเขาจะผลักดันให้ทุ่งสงเป็นเมืองหาดใหญ่ ที่สองของภาคใต้ เป็นเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมมากน้องก็จะก็คิดอยู่นะว่าจะย้ายมาอยู่ทุ่งสงเหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ถนนทุกสายมุ่งมาที่นี่นะเสียดายว่าท่านผู้ว่าภานุอุทัยรัตน์นะครับท่านได้แค่หนึ่งปี ก็เชื่อว่าหลังจากท่านจากเมืองนครไปเป็นรองปลัดกระทรวงมหาดไทยก็คงจะมีข่าวดีอีกหลายข่าวซึ่งตอนนี้บขส ก็เร็วๆนี้ นะครับจะเป็นศูนย์ใหญ่ของภาคใต้นะครับอีกจุดหนึ่งก็ถือว่าโรงพยาบาลทุ่งสงเสียนิดเดียวครับท่านครับวันนี้มาเวียนห้านาทีไม่ถึงโรงพยาบาลครับ เข้ายากมากเลยฮะ ผมผมนึกว่าติดกับโรงเรียนกีฬานะครับ ก็ มาผมคุยกับน้องๆเมื่อสักครู่เลยบอกว่าถ้ามาฉุกเฉินก็เราคงตายแล้วครับเวียนเข้าเวียนออกอยู่ครับพอเข้ามาลึกหน่อยแต่ว่าด้านในก็สบายครับ
ก็เมื่อกี้ครูเชาก็พูดถึงเรื่องข่าวดีของ
ครับ
จังหวัดนครศรีธรรมราชที่ว่ากำลังจะมีอำเภอหาดใหญ่สอง
ครับ
นะครับในส่วนของโรงพยาบาลทุ่งสงนะครับ ขณะนี้เนี่ยเราก็ได้รับการอนุมัติจากอกพกระทรวงสาธารณสุขนะครับยกฐานะให้เป็นโรงพยาบาลทั่วไปคือโรงพยาบาลระดับจังหวัด
อืม
นะครับ พูดง่ายๆก็คือว่าจังหวัดนครศรีธรรมราช